สวัสดีนะ ดีใจจังที่คุณมาในวันนี้ เพราะว่าเราจะเล่นเกมสนุกๆกันยังไงล่ะ มันง่ายมาก ฉันจะโชว์ภาพลางๆให้เห็น แล้วคุณต้องทายว่าเพื่อนของฉันที่ซ่อนอยู่ตัวนั้นคือใคร ง่ายใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ นี่คือภาพแรก เธอเป็นโพนี่ที่น่ารักและใจดีที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอมา พอจะเดาได้ไหมว่าใคร ใช่แล้ว ฟลัตเตอร์ชายไงล่ะ งั้นต่อไปกันเลยนะ เธอชอบแต่งตัวให้ดูน่าประทับใจเสมอ ชื่นชอบแฟชั่น และมีดวงตาที่สวยงามเป็นพิเศษ เดาถูกไหม ใช่แล้ว ราริตี้นี่เอง ต่อไปง่ายมากๆเลย เธอชอบที่จะโบยบินด้วยความเร็ว และพร้อมสำหรับเรื่องท้าทาย จะเป็นใครไปได้ล่ะ เก่งมากเลย เรนโบว์แดชไง ต่อไป เธอชอบจัดปาร์ตี้สังสรรค์ และทำให้โพนี่ทุกตัวยิ้มแย้ม นึกออกไหมล่ะ ใช่แล้ว พิงกี้พายไงล่ะ และในที่สุดมาถึงสุดท้ายแล้ว
ได้โปรด
เธอขยันทำงานมาก
ปล่อยฉันไปเถอะ
ซื่อสัตย์และรักครอบครัวมากกว่าสิ่งใด
เธอได้ยินไหม ฉันไม่อยากที่จะ
หยุดสักทีจะได้ไหม ถ้าพูดมากอีกฉันจะเย็บปากเธอแน่ ล้อเล่นนะ คือว่าฉันจะทำแบบนั้นกับเพื่อนสนิทของฉันทำไม จริงไหม
แต่ว่าฉันไม่ใช่เพื่อนคุณนะ ได้โปรด ฉันแค่อยากกลับบ้าน ฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใคร
อย่าไร้สาระไปหน่อยเลย เธอแค่กำลังสับสน แต่ไม่ต้องกังวลนะ เมื่อการรักษาเสร็จสิ้น เธอจะเป็น Applejack อีกครั้ง และเราจะใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งเหมือนกับวันเก่าๆไง ใช่ไหมล่ะ พิงกี้
ฉันไม่เข้าใจ ขอร้องละมันมากเกินไปแล้ว ฉันแค่อยากจะกลับบ้าน
ฉันขอโทษนะ Applejack ฉันรู้ว่ามันค่อนข้างเจ็บปวด แต่มันเพื่อตัวของเธอเอง นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วเธอก็จะ
แต่ว่าฉันไม่ใช่ Applejack ฉันสาบานเลยว่าฉันไม่รู้จักเธอเลยสักนิด ขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะ ฉันจะทำทุกอย่างเลย
ใช่ เธอพูดถูก เธอไม่ใช่ Applejack เธอไปได้แล้วล่ะ
จริงเหรอ จริงนะ ขอบคุณจริงๆ ฉันสาบานว่าฉัน
ฉันต้องหาเธอตัวใหม่อีกแล้ว ก็หวังว่าจะชอบเกมทายคำถามเล็กๆนี้นะ แล้วคุณก็ทายถูกหมดเลย ฉันรู้ว่าคุณต้องทำได้ ฉันว่าถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ ฝันดีนะจ๊ะ พิงกี้